Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไซทุกคนกันด้วยนะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Jujutsu Kaisen Phantom Parade นะทุกผู้ชมนะ เป็นเกมแนว turn-based นะครับ จากการ์ตูนเรื่องดังอนิเมะเรื่องดังชื่อว่า Jujutsu Kaisen หรือว่ามหาเวทผนึกมารนะคุณดูนะไปโหลดกันมาได้นะครับในก็เปิดเล่นทาง iOS ก็ Android นะแต่ว่าเป็นเซิร์ฟญี่ปุ่นนะ วิธีการโหลดก็คือต้องไปโหลดแบบ APK มาหรือว่าย้าย store ไปโหลดที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วก็ต่อ VPN เพื่อที่จะเข้าเล่นเกมนี้นะทุกผู้ชมนะโคตรมันโคตรตรึงโคตรอันตรายลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะจ๊ะนี่เป็นไงล่ะตอนนี้พี่กำลังสู้อยู่กับ โจโกใช่ไหมคนดู นี่ทีมนี้เอาดิ ทำไมไหนบอกว่า damage เราไหววะทำไมเรายังทำอะไรมันไม่ได้เลยวะเนี่ย นี่มันเปิดอาณาเขตแม่งโคตรโหดอะ ต่อยแทบไม่เข้าเลย damage เยอะกว่าแต่ตายทีละตัวตายทีละตัวเนี่ยงง โอ้มันกลางอาณาเขตทีเดียวแม่งเละเลย เอาดิ โอ้โหตายไปแล้วโนมาร่าเราโอ้โหเมงูมิเราจะล่วง นี่เดี๋ยว skill ไปก่อน เฮ้ยโหดเกิน เอาโกโจลงไม่ได้เหรอวะ มันจะมีการ์ดช่วยเหลืออยู่นะครับ assist เป็นแบบโกโจลงมาช่วย นี่โอ้ประสานกัน3ตัวเลย นี่ เอาดิ เอาดิ2,800โอ้โห10,000ได้อยู่เบรกมันเบรก มันโจมตีไม่ได้นะครับติดเบรกนี่เป็นไงล่ะ โคตรโหด เมงูมิไปลุยสวย เข้าไหมนะมันเข้าไหมนะ เฮ้ยมันได้อยู่คนนึงมันยังเบรกอยู่นะครับ เบรกนี่คือมันตัวมันแตกอยู่นะ skill มันโจมตีกลับไม่ได้ นี่เจ็บอยู่นะหุยมีโอกาสชนะอยู่ เฮ้ยมึงโดนอย่างงี้ ตาย เรียบร้อยฮะเฮ้ยชนะเฉยว่าโคตรีโอ้โหเว้ย ถึงจะจ้าโอ้กว่าจะชนะมันได้นะมันโหดมากผมต้องไปนั่งฟาร์มด้านนอกมานะ คนดู skip นี่มันก็จะมีแบบว่าให้จัดตัวลงมานะนี่เราก็รับของออกมานะเพื่อที่จะเอาไว้ไปอันนี้ได้นะฮะ get 1,500เอ้ยคืออะไรวะ อันไหน get อันนี้เหรออันนี้เรา get ไปยังวะเนี่ยเราได้ไปแล้วนี่เราจบไปแล้วนี่เคลียร์ โอเค ด่านนี้4,000 3,500โอเคเฮ้ยได้อยู่เนี่ยไหวอยู่
早いとこ終わらせましょう。
อันนี้คืออะไรวะ โคตรหล่อโคตรตรึง มาใส่เลยดิครับหัวหน้าขอต่อสู้เลยเมื่อกี้เอาตัวมาลงแล้วมานะไม่ต้องเจอใครนี่นี่ โทจิใช่ไหมมันชื่อโทจิใช่ไหมไม่ใช่โทจิดิตัวนี้มันชื่ออะไรผมจำไม่ได้อะ โทจิมันอีกตัวหนึ่งโทจินั้นมันพ่อของไอ้เมงูมินะ เอาดิโอ้โหจัดเลยเนี่ย นี่แต่เราก็โหดเหมือนกัน โอ้ดอกละ400
行く。
จุกอยู่จุกอยู่ 1,500 นี่ 1,600นี่2,100โว้
数霊呪法。
โนบาระโหดนะนี่ ใช่โนบาระหรือเปล่าวะ
おい。
ถ้าผมเรียกชื่อผิดใครผิดยังไงขออภัยด้วยนะ เอาดิเอาดิ
死ぬ気で守れ。
เออ
行く。
焦らず行こうぜ。
skill รัวๆ skill รัวๆ1,500นี่1,100นี่เป็นไงล่ะ1,200โอ้ยโอ้โหโดนคืนนี่ตายเลยนะ อ้าว ulti ได้แล้วเรียบร้อยคนดู นี่เป็นไงล่ะโดนเข้าไปดิ2,500โอ้มันถึกจังวะ
いつでも行けるぞ。
おい。
ดีนะมันมีตัวเดียวเลยโจมตีได้ชิวๆสบายๆไม่ต้องเครียดนะท่านผู้ชม เย้ โคตรหล่อโอ้ level up 3ตัวเลยตัวละคร โคตรหล่อโคตรตรึง มาว่ะมาว่ะไปดูก่อนนะครับว่าเรา <laughs> มีให้อัพตัวละครไหม อ้าวมีได้การมาใหม่ซะด้วย stage 2จบแล้วเคลียร์นี่ด่านต่อไปฮะ ขอไปอัพตัวก่อนเด้อหัวหน้า300ตัวที่ควรได้อัพนี่มันมีอยู่นะคุณดูนะ นี่ อันนี้ไม่ได้อันนี้ใช้200กว่า ฮะเท่าไหร่นะ ลบ200โอเคไม่เป็นไร ลงเมงูมิไอลงโดไออิตาโดริดิครับ อัพเลยอัพเลยอัพให้หมด นี่ เกรด1ขึ้นแล้วไปเกรด2สวย มาว่ามาว่า
弱いままじゃいられねえ。
ตันเลเวล40อัพรัวๆอัพรัวๆ นี่อัพไอเลเวลพวกนี้ผมอัพยังไงวะอัพพวกส skill เนี่ย ต้องไปหาผนึกมานะ มีรับของรายวัน เย้ ถึงจะจัด มา ไหวยังวะ damage เราไม่รู้ว่าถึงหรือยังนะพวกนี้ผมมาหาของอัพไว้อัพ
どうせ足りなくなるんだ。集めておこうぜ。
ตัว ละครกันนะ 5,900โอ้เรายังไม่ไหวว่ะคนดู ยังไม่ไหวนะเนี่ย หาสุ่มตัวก่อนละกันนี่คืออะไร
先輩たち元気してっかな。二人揃って心霊スポ余暇の過ごし方。
เย้ รับของรับของ
自主練か読書。
นี่เลเวลตัวละคร
俺は
สวย
舞浜は千葉だって言うけど、あんだけ近けりゃか。
โนบาล่ะ very good โคตรี
落ち。
おか。
兄ちゃん姉ちゃん俺3人揃っパンダと
นี่แพนด้า โอเคโอเคแรงเริ่มขึ้นแล้วแรงตัว
ジュジュ。
可愛くあるのも。
อันนี้อะไรอะคนดูเขาเติมเหรอใช่ไหม มันเป็นภาษาญี่ปุ่นอะผมไม่รู้อะมันแต่ละอย่างมันแปลว่าอะไรบ้างนะ นี่เรามาสุ่มอันนี้เราต่อดีกว่าทีละ100ใช่ไหม ใบละ300มา โอ้ยผนึกหนึ่งโนบาระ อันนี้ใบละ100ไป สี่โอเคแล้วเรากลับไปดูก่อนนะครับเมื่อกี้เราได้ผนึกโนบาระมาใช่ไหม
たまには連携も意識し。
นี่อ้าวแม่งกดผิด นี่เอาดิอัพเลยดิครับรออะไร
今私
เกียร์2เอาให้ตันวิวอ่ะ
こんなところで
สวย นี่เกรดมามีให้อัพ
もっと
เลือดเยอะขึ้นนะเนี่ย เอาอ่ะเอาอ่ะ
もっと強くなっ。
คุยต่อเลยฮะ
スクナは全部食ってある。あとは
課題を通して基礎を身につけよう。
รับของก่อนภารกิจนี้เป็นภารกิจเรานะครับ
次もその調子でサクッとこなしちゃってよ。
Get for free คืออะไรวะเนี่ย
スクナは
รับของ <laughs> รับของก่อนเข้าเล่นนะครับมันจะได้เจอแบบเข้าไปสู้กับพวกตัวโหดได้ มา โคตรหล่อโคตรตรีโคตรตรึงไม่ดึงได้ไงฮะฟรู ไป ด่านต่อไปฮะ เย่ โอ้ย 4,000 กับ 4,700 นี่ สูสีนะนี่บอกให้
そんじゃまあ勝つぞ。
ลงเลยครับ
気をつけていこうぜ。
มาไอ้หนุ่ม
うっし、
บับคู่ครับ
行く。
焦らず行こうぜ。
สวยต่อยโอ้โหต่อยแรงอยู่ 1,600 นี่ต่อยธรรมดานี่ ตาย
おりゃ
กี่เวฟนี่เวฟเดียวเองเหรอ
うっし、
行くぞ。
おい。
任せとけって。
นี่เป็นไงล่ะเจ็บจัด
まだ報告がある。
คนหล่อคนหล่อ
早く帰る。
ไป skip ด่านต่อไปฮะ โอ้ได้เนี่ยมาเยอะนี่ไว้อัพคนดู นี่ไงที่มันไปหลอกเพื่อนเรามาน่ะ แล้วมันเอามาทำอันนั้นน่ะอะไรเป็นตัวอะไรวะไอตัว คำสาปอะคนดู โคตรร้าย รังสิตมันร้ายเอาด่านนี้จบแล้วเหรอ
行くぞ。
อุ้ย 4,700 เฮ้ยไหวไหมเนี่ย 5,800 นี่ไม่น่าไหวนะคนดูดูจากทรงแล้วเนี่ย หนึ่งนะผมขออนุญาตออกมา
苦難は絶
อัพตัวนะฮะไม่งั้นแม่งสู้ไม่ไหวนะนี่บอกเลย ขอลงแพนด้าได้ไหมลงแพนด้าดีกว่า แพนด้าได้เวล22โอเค โหดขึ้นอยู่โหดขึ้นอยู่ อันนี้ล่ะได้เท่าไหร่9สวย อัพหมดครับ very good เปิดเกตนี้ก่อน เกต1ไปเกต2อุ้ยตัวนี้ไปเกต2แล้วนะคนดูเฮ้ยโหดอยู่นะเนี่ยอย่างนั้นอ่ะ ย้อนกลับย้อนกลับ นี่ลุยได้ครับ
サポートしますよ。少なは全部食って。
รับของรายวันให้อิ่มๆก่อนแป๊บหนึ่ง เฮ้ยเราลืมอัพการ์ดนี่ขออัพการ์ดหน่อยแป๊บหนึ่งนะคนดูนะ นี่เวลการ์ดนี่ ไม่ได้ไอ้ห่าอันนี้ใช้เท่าไหร่นี่ไม่มีเลยเหรอศูนย์เลยเหรอ
鍛錬ですね。
ผมว่าผมต้องมาหาของในนี้หน่อยซะนะ นี่ด่านนี้ มีหาของนะครับ
どうせ足りなくなるんだ。
ไหวป่าวะ
集めておこうぜ。
5,100เฮ้ยต้องลองว่ะ
よーし、やるか。
อาจจะมีจังหวะดีๆให้เราสู้ได้ก็ได้พลิกเกมเขาเรียกพลิกเกม
さてどう払ってやろうかしら。
行くぞ。
行く。
任せとけって。
เอาดี
万象押し流せ。
เฮ้ย3 wave อะพอไหวอยู่นะคนดู โอ้ยแม่งกูเริ่มเห็นลางแล้ว
行くわ。
<laughs> ไม่น่าไหวนะนี่
数霊呪法かんざし。
ดีนะมันตีตัวเรามีตัวฮิวได้
避けんなよ。
おりゃ
おい。
ーなんだこれ。
避けんなよ。
โหได้อยู่ได้อยู่ wave ต่อไปสวย แค่นี้ก็เหนื่อยแล้วนะ wave ต่อไปเนี่ย
いつでもぶちかませるぜ。
สุดจัดๆแต่บอกเลยแต่ละตัว
頼むぜ。
ประสานดิโอ้ท่าประสานพอดีเลย นี่ดิ ตายแล้วตัวหนึ่ง10,000
避けんなよ。
โอ้ยแพนด้ากูไป <laughs> แพนด้าตุยเลย SSR เรา ไม่เป็นไรครับเรามีตัวอื่นอยู่ มาสิ นี่โนบาระเป็นไงล่ะนี่ตาย โจมตีประสาน สวยครับพี่
行くわ。
ยังไหวยังไหวเหลืออีกตัวหนึ่งคนดู
おい。
skill โหดโหด เกือบตรุยนั่นน่ะ
やるか。
気持
สวยสวยสวยตัวอื่นมั่ง
かんざし。
อุ้ยมีลุ้นอยู่คนดูเราสู้ได้นะนี่ อันนี้มัน wave 3แล้วนะ
やるか。
気持
wave 3แล้วนะ นี่เป็นไงล่ะ หงายนะหงาย เย้วู้ฮู้ถึงจะจานนะคนดูได้อยู่ได้อยู่ โอ้ได้ของมาอัพแล้วเว้ยโกตึง
自己勘弁。
โอ้นี่15,000 <laughs> จะไปสู้ไหวได้ยังไงล่ะครับพี่15,000
準備が大事っす。
นี่เอามาอัพการ์ดชนะซะนะคนดู อันไหน work อันนี้ HP 2.9% นี่คืออะไรการ์ดเนี่ยผมไม่รู้ การ์ด heal เหรอ เน้น heal เหรอนี่เน้นโจมตีนะเน้นโจมตีแล้วกันลง เย้ 11% สวย damage เพิ่มมาแล้ว นะจุดนี้ เฮ้ยเอาว่า
忘れないうちに鍛えておく。
ถือว่าโออยู่นะคนดูโอเคนะท่านผู้ชมนั้นก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเจ้าตัวเกม
少なは全部食ってやる。あとは知らん。
Jujutsu Kaisen นะท่านผู้ชมนะหรือว่า
てめえの死に様は
Jujutsu Kaisen Phantom Parade นะท่านผู้ชมนะลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำใจใต้คลิปนะครับไปโหลดมาเล่นกันได้นะสำหรับวันนี้พี่โคตรก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า
もう決まってんだわ。
bye จ้าโคตรึง